สวัสดีค่ะเพื่อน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 คงคิดกันใช่ไหมคะว่าเดี๋ยวนี้ของดีและถูกในโลกไม่มีอีกแล้วแต่ขอให้เพื่อนเพื่อนคิดใหม่ค่ะเพราะว่าวันนี้หลับปุ๋ยนะคะจะนํำหนึ่งสิ่งค่ะที่ยังให้เพื่อนเพื่อนได้เห็นกันแล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้แบบอนเนกประสงค์มากๆนะคะนั่นก็คือปิโตเลียมเจลลี่นั่นเองค่ะอันนี้เลยนะคะอันนี้นะคะเราสามารถใช้ได้หลายประโยชน์แบบ พัฒประโยชน์มากๆนะคะอันนี้1กระปุกหลับปุ๋ยซื้อมา26บาทเท่านั้น,นะคะ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าประโยชน์ของเขาคืออะไรบ้างอย่างแรกเลยนะคะเวลาใครที่แบบทาเอ่อฉีดน้ําหอมแล้วร,รู้สึกว่ากลิ่นเนี่ยไม่ติดตัวเลยฉีดแป๊บเดียวก็หายนะคะแนะนําว่าให้อลิโตลเลมเจลลี่เนี่ยทาตามข้อพับหรือว่าตามาจุดที่ประจองของเรานะคะแล้วก็ใช้น้ําหอมฉีดไปบริเวณนั้นจะทําให้น้ําหอมเนี่ยอยู่ติดทนนานมากยิ่งขึ้น กลิ่นนี่ยังอยู่ดันจวนใจนะคะแล้วก็อย่างที่2เลยค่ะบัชออนนะคะบางทีเราอยากจะได้สีลิปสติกเหมือนแบบสีบัชออนจังเลยชอบสีนี้นะคะแนะนําให้เพื่อนๆใช้บัชออนนะคะแล้วก็ขูดออกมาให้เป็นผงแบบนี้นะคะเอาเป็นสีที่เพื่อนๆชอบเลยอันนี้เราปุ๋ยใช้สีออร์แกสซัมของนานะคะแล้วก็สีนอยสักอย่างเนี่ยคะ่ะของของของ,ของนาเหมือนกันแล้วก็ควอตบิโตเรียมเจลลี่มาปริมาณพอเหมาะนะคะใส่เข้าไปในตลับคอนแทคเลนส์นะคะแล้วก็คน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 ,คน ข้อดีก็คือเราจะได้สีลิสติกที่เราชอบแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยสามารถเก็บไว้ใช้ได้นานๆด้วยนะคะเอาฝาปิดเอาไว้เก็บไว้ได้ใช้แช่ตู้เย็นไว้ใช้ได้อีกนะคะอย่างที่3เลยค่ะคือเวลาเราทาเล็บเองเนี่ยมีปัญหามากๆว่ามันเลอะไม่ว่าจะเป็นข้างๆเล็บ ข้างหลังข้างหน้าเลอะไปหมดนะคะแนะนําว่าให้เอาป,ปิโตรเลียมเจลลี่เนี่ยทาบริเวณที่เอ่อนอกพื้นผิวเล็บนะคะบริเวณข้างจมูกเล็บนะคะแล้วก็ด้านล่างนะคะเพื่อเวลาทาเนี่ยมันจะได้ไม่เลอะแล้วก็เช็ดออกง่ายนะคะอย่างที่4ขนตาค่ะใครที่แบบขนตาล่วงขนตาน้อยมาดูอันนี้นะคะแนะนําว่าเอา่อหลังจากที่เราทาครีมนะคะเพื่อนๆหลายๆคนถามหลับปุ๋ยมาว่าใช้ครีมอะไรอันนี้เป็นเซรั่มกับครีมของรามาร่านะคะสรรพคุณก็ ช่วยให้หน้ากระชับแต่งตึงลดรอยสิวแล้วก็ทําให้หน้าเราเด็กด้วยนะคะอันนี้ก็ทาเซรั่มก่อนนอนแล้วก็ทาครีม นะคะตอนกลางวันนะคะสอ,อย่างนี้นะคะสามารถหาซื้อได้ที่ร้านวาสารร้านเพียวที่บิ๊กซีแล้วก็ร้านเครื่องสำอางทั่วไปนะคะแล้วก็อีกอันนึงคืออีฟแอนด์บก็มีแล้วด้วยนะคะก็ลองไปหาซื้อมาดูกันนะคะ,ะกระปุกจะเป็นสีทองๆแบบนี้ท้ายั้วหน้านะคะหลังจากที่เราบำรุงเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใช้ปิโตเรเลียมเจลลี่ที่อยู่ในกระปุกเนี่ยนะคะใช้คัตติ้บัตนะคะเอาออกมาเอาคัตติ้บัตออกมาพึ่งนะคะแล้วก็คว นิดหนึ่งไม่ต้องเยอะมากเดี๋ยวมันจะแฉะลืมตาไม่ขึ้นทาไปบริเวณขนตาของเราข้างบนแล้วก็ข้างล่างอันนี้เนี่ยต้องใช้ระยะเวลาประมาณ1เดือนนะถึงจะแบบว่าเห็นผลว่ามันจะหนาขึ้นเพราะขนตาที่มันหลุดละ หลุดออกไปเนี่ยเดี๋ยวสักพักเราจะเห็นว่ามันขึ้นมาแล้วมันก็จะหนาขึ้นนะคะลองเอาไปทําดูทาทาตอนก่อนนอนจะดีที่สุดก่อนตาเราก็จะหนาขึ้นด้วยนะคะอย่างที่5้านะคะก็คือเวลาเราย้อมผมเองเนี่ยมีปัญหาว่ามันจะเลอะหูเลอะคอเลอะรอบหน้าสิวจะขึ้นอะไรเงี้ยก็แนะนําว่าให้เอาปิโตเรื่องเจลลี่เนี่ยทาบริเวณที่ไม่อยากให้มันเลอะนะคะแล้วก็พอหลังจากที่เราย้อมผมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใช้น้ําล้างออกหรือว่าใช้กระดาษทิชชู่เช็ดเนี่ยก็จะไม่เลอะแล้วนะคะแล้วก็จะได้สีผมที่เราชอบดู โ,โดยที่มีเลอะนะคะอย่างที่6กนะคะก็คือกระเป๋าของเราในเอสีดำเนี่ยมีปัญหามากๆกับการติดบีบีนะคะก็ใช้ปิโตรเลียมเจลลี่เนี่ยทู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 ข้อดีคือจะเงา เงาวับเลยเงาวับเลยแล้วก็สะอาดขึ้นด้วยนะคะแต่ว่ามันอาจจะแบบติดตัวเรานิดนึงนะคะบางทีถูกขาอะไรอย่างงี้เนาะ,ะอย่างที่เจ็ดแล้วหรืออย่างที่หก็ไม่รู้ต้มหูค่ะบางทีใส่ยากมากเลยนะคะมันแบบว่าหูตันหรือว่าอะไรแบบเนี้ยใช้พิตโตเลียมเจลลี่เนี่ยทาแล้วก็ใส่เข้าไปจะทําให้เราใส่ง่ายมากขึ้นค่ะเราวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะอย่าลืมตามไอีแล้วก็ Facebook กันด้วยนะคะอันนี้ก็เอาสีมาทาให้ดูกันค่ะ